สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NJ Studio Official สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NJ Studio Official วันนี้จะมา เกม Off the Road ตอนที่ สิบสี่ นี่เอง นี่ไง โอ้โห เมื่อวานอัปโหลดล้มเหลว โอ้โห เมื่อวานติดงาน เพราะอะไร ไม่มีเวลาลงคลิปทั้ง ทั้งวันเลย เมื่อวาน โอ้ วันนี้เอารถเข้าบ้าน วันนี้เอารถไฟฟ้ามาเข้าบ้านไง นี่ไง โอ้ เมื่อวานโหลดโหลด เมื่อวานก็ไม่ได้ลงเลย นี่ไง ถล่มเกาะเชียจูไง นี่ไง แอนแอนไปเลย นี่ไง นั่น เอาไว้ เข้าไปในบ้านได้อะต้มชนล่มเลย นั่นไง นั่นไงโหเจ็ดสิบเอง นี่ไง วิธีเอารถคันนี้เข้าบ้านเนี่ยตอนขั้นตอนแรก ถ้าโหลดมาสุ่มการ์ดแพ็คก่อนน่ะ ไม่ใช่ทำภารกิจสุ่มการ์ดแพ็คแล้วก็ นี่ไง เอารถเข้าบ้านได้ นี่ นี่ไง <laughs> นี่ไง โอ้โห เอารถเข้าบ้านได้ไงเนี่ย โอ้โห เอารถเข้าบ้านได้ไงเนี่ย ต่อไป นี่ไง รถเข้าบ้านได้อะเพราะ นี่ไง เอารถเข้าบ้านได้ โอ้ยเชี่ยมั่ง นี่ไง บักนี่ สามารถ นี่ไง สามารถเข้า เข้าบ้านอย่างได้เข้าบ้านได้เลยโอ้โห นี่ไง สามารถเข้าบ้านได้อ่ะ นั่นน่ะ นี่ไง พอลำใหม่เฮ้ย เฮ้ยเฮล มาตูบหนึ่งโอ้โหย ตูบ โอ้ โอ้ย ฮอแสนเจ็ดเองโอ้ โง่จริงโอ้ย แม่งเออปากหมา ปากหมาตกบานปากดี เออ นี่ไง เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์คาเชคานคาเชคานทะลกนั่งมันออกมาหมดทะลกนั่งมันออกมาหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย เดือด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  วิธีที่สองโอ้โห นี่ไง นี่ไงเอารถแทรกเตอร์มา แล้วก็ขนรถพ่วง เอารถพ่วงมา นี่ไง แล้วก็ นำเข้าบ้าน นี่ไง นี่ไงโอ้โห อย่างนั้นก็ราชาโปรหรอก นี่ไง เธอเดิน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  รถไฟฟ้าไง เข้าบ้านได้อ่ะ เทสตอนนี้เลเวลแปดสิบห้า นี่ไง ชิบหาย นี่ไงครับบนนี้ ทางเดินโอ้โห นี่ ขับบนทางเดินได้อ่ะนี่ไง ยังสบาย นี่ไง เข้าตรงนี้ได้อ่ะ นี่ไง เข้าในนี้ได้เพราะ นี่ไง <laughs> อยู่ก็ถลายลงมาเลย ถลายลงละถลายลงมาเลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเมาคลีล่าสัตว์อีกแล้ว นี่ไง เด็ดเด็ดเด็ด เนี่ย ขอสามลำ แล้วคือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ ซี เอช สี่สิบเจ็ด ชินุกคันนี้ลำนี้ไง ซี เอช สี่สิบเจ็ด ชินุก นี่แสนแปดโอ แล้ว bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye